มาต่อเลย เมื่อกี้พี่มันปิดเฉยเลยครับ ผมไม่รู้ สงสัยเครื่องสั่นมั้ง
อ๋ออ๋อ
เพราะผมตั้งระบบ อย่าหัวร้อนกันนะ ตอนนี้
หัวเราะได้
จะหัวร้อนเพราะนายแหละ ว่าข้อความจะส่งมาทำไม yes บายบาย ฉันจะไหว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 เอ้า ไม่ใช่หรอ อะไร เดี๋ยวสิอย่า อย่าเล่น ฉันคือผู้พยุงความยุติธรรม จริงๆนะ เนี่ยฮ่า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  ฉันคือผู้พยุงความยุติธรรม เมื่อใครตายฉันอะคนหาคนร้ายให้เจอเลย เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ เพราะนายจะฆ่าฉันแล้ว ไม่จริงหรอก ฉันยังไม่ได้ฆ่านายเลย ไม่จริงหรอก มา ใช่ ฉันเป็นคนฆ่าเองอะอ้าว ผมเจอคนมาอีกไหม คนมีอีกไหมจะปะตะตุยตุยถ้าใครรู้จักเฮนรี่ซาติกมินนะ จะรู้จัก หมวกอันนี้เลย นี่ ผมมีสัตว์เลี้ยง นี่ ไม่มีเลยสักตัว ใช่ไหม ไม่มีเลยสักตัวหนึ่งอะ <laughs> ผมเพิ่งผมมาจากพักร้อนไม่เอาเอาผู้พยุงความยุติธรรมดีกว่าผมเป็นผู้พยุงความยุติธรรม ใครถ้ามีใครถูกฆ่าแล้วก็ ผมจะช่วยคุณเอง L O L What เป็นชื่อผมได้นะ กันกัน เอ็น เอ็น น่ะ กัน เอ็น เอ็น น่ะอืมใช่ ออกเลยอืมโอ้ข้อเสียของการเล่นเกมนี้ หาห้องยาก มาก ใช่ หาห้องยาก อย่างที่คุณคิดเอาไว้เลย เอาอันนี้ดีกว่า ชึบ นี่นะครับ ผม มาจากผู้พยุงความยุติธรรม นี่ จะเริ่มเกมได้อีกอ่ะ มีคนเพิ่ม ไม่มีเลย ผมคือ คนดีไร้เหตุผลไร้ตัวตน เอาโลมาอีกแล้วเหรอโลโมจิโลเออไม่รู้โมจิโล ผมจะได้เป็น คนคนดีสับต้องไปทำภารกิจนะครับที่ ที่อันนี้วางไว้แผนที่เนี่ย อืม เฮ้ยผมบอกเขาอยากลืมบอกอีกอย่าง ฆาตกรสามารถลงหลุมได้แต่คนธรรมดา ไม่สามารถลงหลุมได้อืมจบ อย่านะ คุณคุณคิ ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่เชื่อทำไมเนี่ยอย่าคิดว่าผมไม่หัวร้อน ใช่ผมไม่หัวร้อน เมื่อกี้เหมือนบั๊กเลย <laughs> บั๊กบั๊ก อย่าบอกนะว่าผมใช้บั๊ก อย่า เฮ้ย แบบนี้คล้ายๆเอ่อ โอ้ยกลัวจังเลยกลัวจังเลย ภารกิจเสร็จเอาแล้ว เดี๋ยวผมจะไป ห้องฆ่าเชื้อ เร็วๆรีบฆ่าเชื้อเร็วๆเออเออเออ โอเค เซเรกาโปย เร็วแล้ว ถ้าลูกศรชี้ไปตามไหนผมก็ไปทำเอา แล้วผมจะไปทำไม เออ เออ อ๋อมีคนตาย เดี๋ยว ฉัน love ฉัน love พิงค์ ฉันรักพิงค์ oh no คีเปอร์ พิงค์ โว้ฉันอะไรอะเห็นอะไรเห็นอะไร โหวตอะไรโหวตอะไรโหวตใครโหวตใคร ที่ไหน มันคืออะไร เออใช่ โอเคเขาบอกว่าอะไรที่มันเป็นพิงใช่ไหมผมโหวต ใช่ไหมครับคุณเหมียวใช่ ใช่แล้วใช่ไหม ทุกคนที่ใครดูคลิปนี้อยู่ คิดว่าใครล่ะไม่รู้อ่ะ เออฉันคิดว่าสีชมพูนะ นั่นไงคนหัวชมพูเยอะจัง bye bye ลงไปลาวาซะ ใช่หรือเปล่าใช่ ชูนิ้วโป้งคือใช่ถ้าชูห้านิ้วก็ไม่ใช่ บ๊ายบาย see you again.